สวัสดีค่ะพี่น้องมาพบพ้อกับพิชชาพาแซ่บอีกมื้อหนึ่งแล้วเนาะค่ะเนาะมามื้อนี้จะพามากินแกงหน่อไม้เนาะค่ะแกงหน่อไม้ใส่ หมักบวบ แกงแล้วใหม่ๆร้อนๆเด้เนี่ย เห็นบ่ แซ่บ เดี๋ยวมันหยังมาดิ ปิ้งไก่อีกปิ้งตับไก่ ผักแกล้มก็จะมี ใบสัง ใบสังกินกับแกงหน่อไม้อาจจะแก่นิดนึงซื้อมาแต่ตลาด แล้วก็ ชะอม ชะอม กระถินแก่ หมักมะระขี้นก กินกับแซ่บ ข่าอ่อน มีแต่แนวแซ่บๆเอามามาพี่น้องมา มากินนำกัน <coughs> พากันได้หยังกินแลงมื้อนี้ โอ้ยร้อนสดออกกัน มักมะระถือกันขมอำลำเลย ชะอม ผักกาดขาวก็มี เอามากินกับแกงหน่อไม้ว่าซั่น กินใส่กันไปโลดผักหยังก็ได้ เป็นจั่งใดสถานการณ์โรคโควิด ทางอันบ้านพุทธเจ้า ทราบฟังข่าวก็เป็นตาย้านอยู่เนาะ ออกจากบ้านก็พากันสวมหน้ากากอนามัยแหน่เด้อ เพราะว่าหนึ่งล่ะป้องกันรับเชื้อจากคนอื่นมาหาตัวเรา สอง ป้องกันเอาเฮานี่เอาเชื้อไปใส่ผู้อื่น ต่างคนต่างป้องกันเจ้าของ การติดเชื้อมันก็จะยากขึ้น เพราะว่าเบิ่งตามข่าวแล้วเพิ่นบอกว่าเชื้อมันรุนแรงขึ้นกว่าเก่าเนาะ มันลงปอดลงหยังไว ก็ส่วนมากก็ฟังข่าวก็ทุกคนก็สิได้ยินนำกันอยู่ดอกเนาะว่าประมาณใด แล้วก็คุมื้อนี้ อันศูนย์อันควบคุมโรคนั่น อิหยังก็ตัวย่อมัน ศบค เพิ่นได้ออกประกาศว่าให้ทุกคนที่ออกจากบ้าน ให้สวมหน้ากากอนามัยออกจากบ้าน 100% ถ้าผู้ใดบ่สวม บ่ใส่หน้ากากอนามัยออกจากบ้านน่ะ เพิ่นถือว่าเป็นความผิดนะคะ เพิ่นจะปรับ มีโทษปรับ ปรับสูงสุด 20,000 พู้นเด้ เงินมันแฮ่งแต่หายากเนาะ แล้วก็เชื้อโรคเป็นแล้วก็รักษายาก จักยามใดสิเซา แล้วแต่สภาพร่างกายของไผของมัน บางคนก็เซาไว บางคนก็เซาช้า ก็เลยเห็นว่ามันมีประโยชน์ แล้วก็เลยเอานำมาฝากแฟนเพจเฮานี่ล่ะ เบิดสู่ผู้สู่คนนำกัน แลกเปลี่ยนกัน บางคนเพิ่นก็อาจจะฮู้แล้วล่ะ แต่ว่าก็เผื่อว่าผู้ใดบางคนเพิ่นบ่ฮู้เนาะค่ะเนาะ ก็เอามาแลกเปลี่ยนกันนี่ล่ะ พิชชาก็เห็นว่ามันมีประโยชน์ก็เลยเอามาเว้าให้ฟัง อันพวกประมาณ 50 จังหวัดพู้นเด้ เพิ่นบังคับตาม ถ้าภาษาอันทางราชการเพิ่นก็เอิ้นพระราชบัญญัติเนาะ พรบ. ควบคุมโรคนี่ล่ะ แล้วก็ประกาศตัวนี้ เพิ่นให้ใช้ 50 จังหวัด จักจังหวัดใดแหน่ดอก ก็ฟังๆ นำข่าวเอาหั่นล่ะ แต่ว่าโทษปรับนั่น 20,000 พู้น ก็ให้ทุกคนระวัง แล้วก็ให้ความร่วมมือกันนั่นนะค่ะเนาะ ป้องกันเจ้าของ ป้องกันผู้อื่นบ่ได้ เฮาก็ป้องกันเจ้าของนี่ล่ะ เพราะว่ามันเป็นมาแล้วมันยาก จักยามใดสิเซานะ บักมะระเน่า ล้างบ่ได้เบิ่ง หัวข่าอ่อน แซ่บหลาย ปิ้งตับไก่ ตั้งบ่ออกจากไม้มัน เอามาเฮ็ดอ่างพุทธเจ้า พุทธเจ้าอยากนำ <laughs> ผู้ใดแฟนเพจผู้ใดเพิ่นตามทุกคลิปเพิ่นคือสิฮู้อยู่เพิ่นคือสิว่าเอ๊ะ มื้อนี้พิชชาคือมาแปลกแท้ มาเว้าเป็นหลักเป็นฐานเป็น หลักเป็นการ พิชชาเป็นแพทย์บ่ว่าติ บ่ค่ะบ่ได้เป็นแพทย์บ่ได้เป็นแพทย์บ่ได้เป็นหมอ แต่ว่าเป็นห่วงแถมทำทำ <laughs> ก็เป็นห่วงเป็นห่วงก็เลยมาเว้าให้ฟังคิดว่ามันมีประโยชน์นั่นล่ะ โอ้แซ่บแฮ่งกินแฮ่งแซ่บ <laughs> เพราะว่ามันเป็นโรคที่ร้ายแรงติดแล้วมันเซายาก รักษายากติดง่าย แต่เซายากอะนะ พิชชาก็เลยเป็นห่วงแฟนเพจ ก็อยากให้ซอยกันระวัง ก็เลยมื้อนี้ก็เลย เว้าเป็นอันนี้แหน่ เพราะว่าก็ที่เว้านี่ก็เพื่อห่วงเป็นห่วงกันนี่แหละแลกเปลี่ยนความรู้กันเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อน พิชชาก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในพิชชาแฟนเพจ แล้วก็ถ้าจะกรุณาก็ไปกดติดตามอยู่ในช่อง YouTube ให้แหน่เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ